ตอนสาวๆไม่มีลูกหลุดไม่มีอะไรนะไม่เคยนะ
มีลูกสอง
มีลูกหลุดไหม
สาวแล้วครับ
ใช่มีลูกหลุดใช่ป่ะ
โอ๊ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ๊ย
หน้ากูน่ากลัวมากเลยหรือไง ฮะ ทำไมมาคุยกับกูดิทำไม สาวๆมีลูกหลุดใช่ป่ะ หลุดกี่คน
เป็นไม่หายมาตลอด
อะไรบอกมาอะไรเนี่ยฮะกี่ปีนะเป็นมากี่ปีแล้ว
ประมาณ7 ปี
7 ปีแล้วโอ้โหเย็ดเป็ด7 ปีแล้ว เป็นคนกับผีผีกับคนอยู่ด้วยกันมานาน7 ปี แล้วเขาทำร้ายเขาไหม
ก็เจ็บปวดเนี่ยก็ปวดไหล่ปวด
ปวดไหล่เลยปวดไหล่นี่อาการของคนทำแท้งอยู่แล้วเบสิก
ก็ไม่มีอะไร
ก็เจ็บไหล่เฮ้ยพี่มันแวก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 ไงไหม
เหมือนกับเข็มแทงเลยบอกนะ
แทงไหม ไหนนี่ดิ แล้ว
ปวดหัว
เหี้ย มา ทำไมล่ะหน้ากูน่ากลัวมากเลยหรือไง มาเร็วไอ้ผี ฮะ เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ยอะไร กูเจอกันแล้วนะ
กูไม่ออก
มึงไม่ออกล่ะ
กูไม่ออก
มึงเป็นไรมึงไม่ออกมึงออกมาก่อน
กูไม่กลัวมึง
โอ้โหจริงเหรอกูเริ่มกลัวแล้วไอ้เหี้ยใจกูสั่นแล้ว สัตว์เอ้ย จริงเหรอ คนแก่นะตอนแรกกูไม่ตีคราวนี้อยากโดนตีไหม มานี่เร็วมา มาเร็วสิผีจ๋า
ไม่มีใครเอากูออกได้กูบอกกัน
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ กูเผาแม่งเลย อายุเท่าไหร่แล้วนั่นผัว
72
ถ้าตายหาไปผมไม่รับผิดชอบนะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะตายแล้วเผาเลยนะมามึงเจอกู มามึงลากมาไอ้สัตว์ ครั้งแรกที่กูเนี่ยไม่กล้าเพราะอะไรมึงแก่แล้วหัวบอกนะนี่เลยดีกว่า นอน โอ้ยไป
โอ้ย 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 โอ้ย
มึงบอกกูก่อนว่าไง
โอ้ย
ฮะโอ้ยอะไร มึงไม่ออกแล้วนะมึง เตรียมเมนเลย
โอ้ยกูยอมแล้ว
ยอมที่อะไรมึงยอมง่ายจังไอ้สัตว์ เมื่อกี้มึงยังปากเก่งเลยอีอ่ะมึงมาจากไหนมึงบอกกูก่อน ฮะ คราวนี้ก็เอาจริงแล้วนะมึง มึงไม่ต้องโอ้ยหรอก โอ้ยอะไร ร้องดังๆหน่อยสิร้องแค่นี้กูยังไม่มันเลย ไหน ไอ้ผี ไปเลยมึง โอ้ยมึงโกหกกูไอ้สัตว์ ไปซะอีฮะ มึงมาตั้ง7 ปีแล้วไอ้สัตว์จะเป็นคนคนเดียวมาแล้วเนี่ย เออ ยอมเข้าไปมึงยอมตั้งแต่คราวที่แล้วเลยไอ้สัตว์ เราจะให้กูพูดเพราะๆไอ้เหี้ยกูไล่ผีให้กูพูดเพราะ ฮะ เอ้ย ไป ไม่ต้องโอ้ยมึงไปเลย
โอ้ย
ออก มึงออกจริงเปล่าไอ้สัตว์มึงอย่าตอแหลผีนี่แม่งชอบโกหกชอบหลอกลวง ฮะ เออ ไป ยังอีกโอ้ไอสัตว์แกล้ง หลอกเป็นไอ้จ๊อบโกหกไอ้แอลเลยเฮีย ไอ้ชิบหาย ไป
ช่างหมดแล้ว
ใครเนี่ย ผีหรือคน กูไม่เชื่อไอสัตว์เดี๋ยวก่อนวางจับไว้อย่านะจะถีบกูแน่เฮียดูทรงแล้ว หลอกไปในจ๊อบหลอกไอแอลเลยเฮีย ไง เฮ้ย อึดขนาดนั้นเลยเหรอวะ ตายไม่ผิดชอบนะ เผาเลยนะ กูไม่ทำอะไรรุนแรงเลยนะ ยาย ยายเว้ยเป็นยายหรือเปล่าเนี่ย ใครผีหรือยาย
ยาย
ยายเหรอ
อาจารย์เนี่ยปวดแขนตรงนี้นี่ตรงคนนี้
โอ้เฮ้ย จริงเหรอ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เป็นยายแล้วเหรอ
ตรงไหล่
นี่นะตรงนั้นแหละมันแทงยายนะ
ตรงไหล่อะเขาปวดบ่อย
มันแทงอย่างกระเข็มนี่
ไอ้ตรงไหล่อ่ะมันบางทีเนี่ยมันเข้าใจไหมว่าบางทีมันเป็นเด็กที่ว่าเขาเคยหลุดหรือลูกเนี่ยยังไงก็ไม่หาย
ครับ
ไปหาหมอก็ไม่หายหรอก
แล้วถ้าไม่ปวดไหล่ก็ไปปวดโน่นทวารหนักนั่น
ไอ้ทวารหนักน่าจะเป็นผีได้นะไม่เกี่ยวกับลูกอะนะ คนหรือผี
ยาย
ยายเปล่า
จ้ะ
ยายชื่ออะไร
ยายมาก
อีเหี้ยมันหลอกกูหรอวะมึงกลับลุกขึ้นดิ ให้กูนั่งเลยดิ มึงชอบหลอกเลยบอกหลอกไปไอ้จ๊อบเลย
นั่งดีๆ
ตอนนี้มึงเลิกหลอกยัง
เข้าไปเข้ามา
ไอ้สัตว์ ไม่อยากเหลาแหลมเนี่ย มองตาเลยเจ้า ใคร
ยาย
ใคร เอาเฮ้ยมันใกล้มาเดี๋ยวดูเล็บดิเล็บยาวเปล่าโอ้ไม่ยาวเหี้ยกูเสียวเล็บเลยวันนี้ ตา ยาย เฮ้ย ยายดูนะดูตาผมนี่ ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวแล้วเฮ้ย จริงเหรอวะ ไป อาบน้ำมันทีนะไอ้เหี้ยมันจะมันจะง่ายจังวะ ยังไม่เห็นจะมันเลย ใช่ไหม เดี๋ยวนะอย่าหลอกนะอย่าหลอกกูนะ หลอกไปในจ็อบเลยมึง